สวัสดีครับแฟนๆ YouTube ครับ วันนี้ก็ มาขึ้นรถ
วนใช่ไหม
Fortuner นะครับก็ไม่
วนตรงนี้เลยได้ฮะ
วนรอบรอบนู้นก็ได้ครับ
วนตรงนี้เลย
อ่ารอบนู้น ครับวันนี้เราก็ มารายงานสดๆกันเลยนะครับก็อาจจะมี คำพูดอะไรสอดแทรกนะครับก็ถือว่าเราก็มาเปิดเผยความจริงกันโดยไม่มีการปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ <coughs> ก่อนหน้าที่บันทึกนี้นะครับเราก็ได้ขับมาแล้วประมาณยี่สิบห้ากิโลนะครับก็เนื่องจากว่า เราได้มีการถกปัญหาอะไรต่างๆเพราะว่ารถคันนี้ติดมาแล้ว โดยประมาณสักปีได้ยังครับ
หกเดือน
ประมาณหกเดือนนะครับรถคันนี้ติดมาแล้วประมาณหกเดือนนะครับวันนี้ก็มารีเช็คในระบบกันใหม่นะครับ <coughs> เนื่องจากว่าที่ผ่านมาก็ เนื่องจากว่าการ setup ก็ ทำการ setup ด้วยช่างหลายคนด้วยกันนะครับ วันนี้ตัว ผมเองก็ได้ขึ้นมาตรวจสอบระบบด้วยตนเองนะครับว่า เคลียร์ปัญหา ทุกๆปัญหานะครับ คันนี้เป็นระบบ ที เอฟ ซี โฟร์ นะครับ ติดไปแล้วหกเดือนด้วยกันระยะทางวิ่งมาโดยประมาณเท่าไหร่ครับ
อ่า สองหมื่น
สองหมื่น กิโลนะครับ ในระบบนั้นนะครับก็ถือว่าการติดตั้งไปนะครับ เนื่องจากว่า ในระบบ ที เอฟ ซี โฟร์ เนื่องจากมีลูกเล่นค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับการจูนแต่งนะครับในเบื้องต้น ก็มักจะมีปัญหาคือเนื่องจากว่ากติกาการขับของระบบ ที เอฟ ซี เราจะมีกำหนดไว้นะครับ ฉะนั้นเนี่ย ในฐานะผู้ใช้ที่เป็นมือใหม่ๆนะครับส่วนใหญ่ก็บางครั้งก็ยังไม่เคยคุ้นกับการขับ ใน ระบบคันเร่งที่ ไวขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วนะครับ คันเร่งที่เราเหยียบ สิบสองนาฬิกาวิ่งหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ การติดตั้งระบบนี้นะครับ เหยียบ วิ่งหนึ่งร้อยยี่สิบก็คงจะเหยียบที่ประมาณ แปดถึงเก้านาฬิกานะครับ เป็นเป็นอย่างนั้นไหมครับคุณวงโรจน์ครับ
ใช่ครับ
อ่าฮะก็จะเป็นดังนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคันเร่งเราเหยียบน้อยลงนะครับ อ่าก็ เส้นเส้นมันก็จะไวขึ้นอย่างเช่นว่าการการเหยียบบางครั้งเนี่ยถ้าเราคุ้นกับเครื่องยนต์ดีเซลก็คือเหยียบลึกนะครับ เมื่อเมื่อเมื่อติดตั้ง เอ็น จี วี ไปแล้วนะครับเนื่องจากว่า concept ของ เอ็น จี วี Development นะครับ concept เราก็คือไม่ต้องการที่จะแปลงเครื่องยนต์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราต้องการที่จะสร้าง ระบบเรานะครับมา เอาใจทุกสัดส่วนในรถยนต์รวมทั้งเอาใจผู้ขับด้วยนะครับฉะนั้นเราจึงเน้นไม่แปลงเครื่อง เราจึงจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้อง ลักไก่ในช่วงที่ดีเซลยังจ่ายน้อยนะครับ ก็คือว่าปกติเราเหยียบไป ตีเท่าว่าแปดนาฬิกานะครับ ถ้าถ้าเราขับเป็นดีเซลก็คงจะลด เคลื่อนตัวได้นิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นในระบบนี้นะครับก็จะวิ่งได้ถึงร้อยขึ้นเลยนะครับในขณะที่เราแตะ ที่แปดนาฬิกานะครับผมจำเป็นต้องเปรียบเทียบนาฬิกาเพื่อให้ท่านเห็นภาพนะครับว่า ถ้าเราไม่เหยียบอะไรเลยก็อาจจะอยู่ที่หกโมงเช้านะครับพอแตะแล้วก็เป็นแปดนาฬิกานะครับ ซึ่งการเหยียบหนึ่งร้อยยี่สิบก็คงจะอยู่ที่สิบสองนาฬิกานะครับ ถ้าตีกลับมาที่เลขหกอีกครั้งหนึ่งก็คงจะ ต้องเป็นหนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปดแล้วแล้วนะครับถ้ารถคันนั้นสามารถที่จะทำได้ถึงนะครับ <coughs> ครับวันนี้ต้องขออภัยนะครับผมก็ ไปต่างจังหวัดมาหลายวันรู้สึกว่าเสียงค่อนข้างจะแหบนะครับเนื่องจากอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับนี่นะครับตัวเลขที่เราให้เห็นกันนะครับก็ อาจจะไม่ค่อยชัดนักนะครับ ก็จะอยู่ที่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่เจ็ดสิบอัพนะครับ คุณวงโรจน์นี้ใช้ในระบบนี้มาหกเดือนก็ถือว่ามีความคุ้นเคยแล้วก็ คันเร่งก็ถือว่าเป็น ในระดับจอมยุทธแล้วนะครับรวมทั้ง เเป็นกูรูให้กับทาง เอ็น จี วี Development ด้วยนะครับก็ถือว่าถือว่าเป็นผู้รู้คนหนึ่งก็อยากจะฝาก เพื่อนๆที่ สนใจในระบบนี้นะครับโดยเฉพาะรถที่ใช้เป็นแฟนคลับ Fortuner ด้วยกันนะครับคุณวงโรจน์นี่ก็ถือว่าสักกระเบืออย่าเรือรถลบนะครับเกี่ยวเรียกว่า เ เกี่ยวกับเรื่องเครื่องกลนะครับก็ถือว่าเขาได้เป็นวิศวะด้วยนะครับ เรียนวิศวะมาแล้วก็ใช้ Fortuner นะครับแล้วก็ เรียนรู้ระบบในเรื่องของ เอ่อ
เครื่องยนต์
เครื่องยนต์นะครับแล้วก็ได้นำรถมาติดตั้งนะครับ ก็เรียกได้ว่า ก็คงจะได้ได้ศึกษามาพอสมควรใช่ไหมคุณวโรจน์ครับ
ครับ
ติดตาม N Ngv tfc มานานหรือยังครับ
เอ่อผมดูในไอในหนังสือนิตยสารเนี่ยอยู่ประมาณเดือนเศษๆ
ฮะ
นะครับแต่ก็สนใจก็ทีแรก ทีแรกจะเอามาติดตั้งนานแล้วล่ะครับ
ครับ
ก็ไม่ค่อยมีเวลา
ครับ
ก็พอได้เวลาก็ไปคุยกับไอ้น้องๆเพื่อนๆฝูงก็บางทีน้องก็เอามาติดไปก่อน
ครับ
นะครับผมพอมีเวลาผมก็เลยเอาเข้ามาติดเลยเหมือนกัน
ครับ ก็ใช้ใช้ระยะเวลาในการศึกษาระบบนานไหมครับ
ไม่น่านะฮะ คือเรื่องของไอ้ระบบไอ้เชื้อเพลิงร่วมเนี่ยทดแทนเนี่ย
ครับ
คือมันก็เหมือนอ่า เป็นอะไรที่ เหมือนแบบอะไรอ่ะเหมือนเอามาเข้ามาแทนที่ตัวมันเองด้วยหนึ่งนะครับโดยสัดส่วนของมันเนี่ย ที่ที่อย่างที่เราเราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ก็คืออ่า
ครับ
เอ็น จี วี เก้ากิโลต่อดีเซลหนึ่งลิตร
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะในระยะทางหนึ่งร้อยกิโล
ก็เข้าละเรียกว่าเข้าใจหลักสูตรในการแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในระบบ
เข้าใจเข้าใจครับ อ่าเข้าใจ
ที เอฟ ซี นะครับ เราก็จะใช้ความฉลาดนะครับในการ แลกเปลี่ยนนะครับ ในการลดทอนและแลกเปลี่ยนเข้าไปแทนที่กันนะครับ
อืม
คือหลักการของเครื่องยนต์ก็คือว่าการลดทอน และการชดเชยต้องสมดุลต่อกันเสมอนะครับ ถึงจะทำงานได้นะครับ
ใช่
ผมเชื่อว่า ผมเชื่อว่าการตัดสินใจคุณโรจน์ก็คงจะมองประเด็นหลักก็คือเรื่องการ overlap นะครับ
ครับ
ครับ เมื่อเมื่อคุณวงโรจน์เนี่ยรู้ว่าติดตั้งแล้วไม่เกิดการ overlap ก็เชื่อได้ว่าระบบก็คงไม่มีปัญหาถูกต้องไหมครับคุณวงโรจน์
ครับใช่ใช่
อ่าเพราะนั้นโดยด้วยหลักของ วิศวะเครื่องยนต์นะครับ ก็เป็นที่รู้กันนะครับ ทีนี้ ความชาญฉลาดของในระบบ ที เอฟ ซี ก็คือว่าเรามุ่งเน้นนะครับในเรื่องการพัฒนาผู้จัดการเชื้อเพลิงนะครับ ที เอฟ ซี ก็คือเปรียบเสมือนผู้จัดการเชื้อเพลิงที่มีความชาญฉลาดในการเลือกจังหวะจะโคนนะครับในการตอบสนองของรถแต่ละรุ่นนะครับ และก็ในรุ่นใหม่ๆ เราพัฒนาถึงขั้นว่า นอกจากตอบสนองเครื่องยนต์แต่ละรุ่นแล้วเนี่ยยังสามารถตอบสนองเท้าของแต่ละเท้าที่ ที่ขับ ฟรีสไตล์ไม่เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ การติดตั้งในระบบ เอ็น จี วี เชื้อเพลิงร่วมถ้าเรามองผิวเผินเราก็อาจเข้าใจได้ว่า อาจจะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้ว ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เพราะว่า เอ็น จี วี เชื้อเพลิงร่วมเนี่ยร้านทำค่อนข้างเยอะครับ ในประเทศไทยก็ เรียกว่าถ้าว่าเคยทำมาแล้วนะผมเชื่อว่าน่าจะมีไม่ต่ำกว่าห้าสิบล้านที่ติดตั้ง เอ็น จี วี นะครับ และก็คิดว่าเลิกไปแล้วไม่ต่ำกว่า สี่สิบแปดล้านนะครับในห้าสิบล้านนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ ท่านก็ลองสังเกตดูได้นะครับ ว่าร้านใดก็ตามเนี่ยผมเชื่อว่าเคยติดตั้งมาแล้วทั้งสิ้น แล้วก็ ไม่อยากจะว่าไปไม่รอดนะครับ เพราะว่าเพราะว่าของผมนี่ก็เนื่องจากว่าเป็นร้านที่ดันทุลัง แล้วก็ต่อสู้กันมา เรียกว่าจากปีศูนย์ห้านะครับ เราก็ทำก่อน ที เอฟ ซี หนึ่งนะครับ ทำแล้วสองรุ่นด้วยกันนะครับทำที่สินค้าที่ตรงกับตลาดทั้งสิ้นนะครับ หลังจากปีศูนย์เจ็ดเราก็พัฒนาเป็น ที เอฟ ซี หนึ่ง ซึ่งเป็น product โดยการพัฒนาของค่าย เอ็น จี วี Development โดยตรงนะครับ แล้วก็ในปี หนึ่งหนึ่ง นี้นะครับ เราก็พัฒนามาเข้าสู่ generation ที่ ห้า แล้วนะครับ เป็น ที เอฟ ซี ห้า นะครับ ซึ่งเราจะเปิดตัวในงาน Motor Expo ในในสิ้นปีนี้นะครับ ขณะที่เราบันทึกอยู่นี้นะครับ ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหมครับ วันนี้ ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหมครับ
ยี่สิบเจ็ด
วันที่ยี่สิบเจ็ด
เอ้ยยี่
วันที่ ยี่สิบหกใช่ไหมครับ
ยี่สิบหก
ยี่สิบหก พฤศจิกา สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ ก็ถือว่า เออ สองพันห้าร้อย เดี๋ยวนะโทษนะครับ สองพัน
ห้าร้อยห้าสี่
ห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ผมไปบวกกับ ไปบวกกับ เอ่อ ฝรั่งนะครับ ก็ถือได้ว่า เอ่อ การเปิดตัวในระบบ ที เอฟ ซี ห้า นะครับ ซึ่งในเรื่องของ ที เอฟ ซี แต่ละรุ่นนะครับ ก็ทำให้ ลูกค้าหลายๆรายได้เกิดความสับสนนะครับ ในเรื่องของ ว่า ที เอฟ ซี เอ๊ะ ทำไมถึงมีหลายรุ่นต่างราคากัน ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะครับ ก็เนื่องจากว่า ที เอฟ ซี เราแต่ละปีเรา ค่า Product Develop เราเนี่ย ต่อปีต่อต่อปีนี้เราก็ถือว่าเราใช้ตัวเลขเป็น สิบ ล้านเหมือนกันนะครับ ในการพัฒนา Product ของแต่ละรุ่นนะครับ เพื่อเพื่อผลในการพัฒนาให้มีความความก้าวล้ำนำยุคนะครับ เรียกได้ว่าในแต่ละรุ่นเนี่ยถ้าไม่มีไฮไลท์มาให้ลูกค้าได้เห็นนะครับ เราไม่สามารถจะจำหน่ายได้จริงๆนะครับ เพราะว่า คงไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ การพัฒนาหนึ่งปีต่อหนึ่งรุ่นนะครับ แต่เหตุผลที่เราจำเป็นต้องพัฒนา กันอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าเป็นที่ทราบกันนะครับ ว่าไม่ว่าจะเป็นประเทศจีนก็ดี หรือประเทศไทยด้วยกันเองก็ดีนะครับ ในเรื่องของการก๊อปปี้นะครับ ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับ เราจึง ใช้ในเรื่องของกฎหมายส่วนหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีส่วนหนึ่งเพื่อ ที่จะ หลีกหนีนะครับ หลีกหนี ปัญหาเหล่านี้นะครับ แล้วก็ ขณะเดียวกันผลประโยชน์ก็จะตกกับผู้บริโภคนะครับ เพราะว่าการพัฒนาของเราก็นอกจากที่จะได้ในเรื่องของ ความประหยัดนะครับ ซึ่งใน ที เอฟ ซี ห้า ของเราเนี่ยก็จะหนีในรุ่นของ ที เอฟ ซี สี่ มาอีก สิบ กิโลนะครับ ก็คือเป็นอัตราส่วน สิบเอ็ดต่อหนึ่ง นะครับ ก็เรียกว่า หนึ่งร้อยสิบ กิโลกินดีเซล หนึ่ง กิน เอ็น จี วี สิบ เลยนะครับ ในเงื่อนไขของเส้นทาง ตรงๆนะครับ ไม่มีจราจรกีดขวางนะครับ เรียกว่าถ้าจราจร กีดขวางก็ต้องเป็นที่ยอมรับกันนะครับว่า ในระบบ common rail เป็นการประเมินผลในการจ่ายนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับการเหยียบคันเร่งใหม่นั่นคือการประเมินผลใหม่นะครับ ถ้าเราขับเดี๋ยวเร่งเดี๋ยวลด common rail โดยพื้นฐานของมันเองก็กินเชื้อเพลิงมากขึ้นอยู่แล้วถ้าขับ ในกติกาที่ไม่ถูกต้องนะครับ ครับก็ ก็ถ้า ท่านผู้ชมก็มีโอกาสก็อยากจะให้มาลองทดสอบนะครับในงาน Motor Expo แล้วก็ ใน ใน ในคลองสามก็ดีนะครับใน ร้านของเราก็ถือว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ น้ำกำลังลดนะครับเพราะว่าช่วงที่น้ำขึ้นหน้าร้าน เอ็น จี วี Development ก็น้ำขึ้นมา เมตรกว่าด้วยกันนะครับรถไม่สามารถจะเข้ามาได้นะครับ ครับเผอิญว่ามีคนโทรเข้ามาเดี๋ยวเราจะต่อในรอบสองนะครับ